สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพ้อกันกับกิตตินะครับ บนเพจ Facebook กิตติ คนคำนวณ กับ YouTube Channel กิตติ คนคำนวณครับผม มื้อนี้คลิปนี้แนวทางฮานอย ประจำวันที่ 25 มีนาคม 2523 ครับผม เลขคาดการณ์ก็มีตามที่เห็นนั่นแหละครับเนาะ อันนี้สรุปผลงานเมื่อวานก่อนนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจเมื่อวานนี้ 446 นะครับ 646 กับ 02 นะครับ พิเศษนี่ 044 กับ 82 ส่วนปกตินะครับ อันนี้ภูมิใจนำเสนอครับ 657 บนนะครับ แล้วก็ 79 ล่างนะ เพราะว่าเลขผมวางเมื่อวานนี้ 5 6 7 8 9 คือแตก 3 ตัวบนด้วยนะครับผมนะ ส่วนของวันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับนะ ขอคุยเรื่องเมื่อวานก่อนแล้วกัน เมื่อวานนี้ก็ผมวาง 7 เด่นนะครับ วาง 7 เด่น วิ่งรูด 7 นะครับ 7 กับ 8 นะครับ 7 กับ 8 เด่น แล้วก็วิ่งรูด 7 เนาะ แล้วก็ที่สำคัญแตก 3 ตัวบนด้วยนะครับ แล้วก็เข้า 2 ตัวล่างอีกต่างหากนะครับผม ตามนี้ครับ 78901 นี่คือเลขวินเลขคาดการณ์ในวันนี้ครับ 25 นะครับผม 25 25 มีนาคม คริสตศักราช 2023 นะครับ เลขเด่นก็ 9 กับ 7 นะครับ วางวิ่งรูดเป็นเลข 9 นะครับ 2 ตัวเน้นๆก็ 97 71 91 ส่วน 3 ตัวเน้นๆก็ 789 790 791 นะครับผม ก็เป็นสำหรับท่านที่ชอบเลขน้อยตัวเนาะ ส่วน 2 ตัวเด่นเพิ่มเติมนะครับ ผมก็เอาเลข 7 กับเลข 9 นั่นแหละมาวินกับเลขคาดการณ์ด้านบนเนาะ ก็จะได้เพิ่มอีก 7 ชุด 10 ชุดนะครับ 7 นั่นแหละ เพราะว่าเป็นเลขเน้นๆไปแล้ว 3 ตัวนะครับเนาะ 3 ชุดเนาะ ส่วน 2 ตัวเต็มก็เลข 8 เลข 0 เลข 1 ก็วินจนครบนะครับ 15 ชุด เลข 2 ตัวนี่วินจากเลข 5 ตัวมันจะเป็น 25 ชุดเนาะนะครับ ส่วนเลข 3 ตัวถ้าวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามก็จะได้ทั้งหมด 10 ชุดนะครับ 2 บรรทัดล่างสุดนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีได้นะครับ ส่วนท่านใดอยากสนับสนุนการหาข้อมูลก็บนแคปชั่นด้านบนนะครับ สำหรับเพจ Facebook นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ